ซุปเปอร์เล็กได้โพสต์ว่า เดี๋ยวผมจะไปเป็นฝันร้ายให้คุณเอง ผมพร้อมแล้วในตอนนี้ หลังจากที่ยูกิโยซะเอาชนะพี่เพชรธนงไปได้ค่ะ นี่คือคำพูดของซุปเปอร์เล็ก เดี๋ยว PRIYA จะพาไปส่องคอมเมนต์ก่อนค่ะว่า คอมเมนต์แฟนมวยว่าอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะคะทุกคนมาจากวันฉลอง PK ค่ะ บอกว่าลุยเพื่อนเอาให้รู้จักหน่อย คอมเมนต์ต่อมานะทุกคนมาจากยอดขุนพลค่ะ เขาบอกว่าของพี่ขอเป็นฝันดีให้โยสะได้ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะมาจากยอด IQ PK แสนชัยมวยไทยยิมค่ะ นักมวยจากบ้านเกิดเดียวกัน จัดไปบาทลูกพี่ ยึดเวียเมลเงือบจร แปลว่าอะไรคะทุกคนช่วยคอมเมนต์มาบอก PRIYA กันหน่อยนะ ไม่รู้เลยค่ะว่ามันหมายความว่ายังไง แล้วก็พี่เพชรธนงเองนะคะ ทุกคนก็ไปคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจด้วยค่ะทุกคน คอมเมนต์ต่อมาจากอาจารย์ฟ้าใสนะคะ คอมเมนต์ว่าโบเวีย ทุกคนไม่รู้ว่า PRIYA อ่านถูกไหมนะ แต่ว่ามันคืออะไรคะช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ต่อมาบอกว่าจัดไปบาทซุปเล็ก ยิดเวียเมลเงือบจร <laughs> ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นภาษาทางของบุรีรัมย์หรือภาษาเขมรใช่ไหม PRIYA ไม่อันนี้ PRIYA ไม่รู้จริงๆ ไม่มีความรู้ด้านนี้เลยค่ะทุกคนยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เอาให้ร้องให้กอดนอนกอดขาตัวเองที่ไม่ปะทะยก1ยก2ยก3ไล่เอากินเห็นเห็นครับ DM หาบอสเลยครับจัดมันหนักๆหน่อย เวลาเล็กให้สัมภาษณ์ควรสามแบบที่โพสต์บ้างนะครับ ขายไฟให้ตัวเองสร้างกระแสทำให้การชกน่าติดตาม สู้ๆเชียร์เสมอครับ ยอมคนต่างชาติชกชนะมาก็อยากเจอคนไทย เหมือนประมาทคนไทยอยากให้คนไทยจัดทุกคนเลยครับ เป็นกำลังใจให้ไทยนะครับ จัดมันให้หน่อยน้องพี่หมั่นไส้จริงๆ หวานเจี๊ยบเลย ถ้าเจอซุปเอาให้ขาไหม้ไปเลยนะครับ ซุปรอเชียร์นะครับ จัดครับจัดครับมารอบนี้มาฟิตฟิตที่สุดในชีวิตเลยนะครับ กู้ศรัทธาอีกครั้งครับ เอาให้ยางแตก ฝากด้วยครับ เอาให้หนักกว่าทาเครุเลยนะครับ ขอแบบหนักๆหนักๆเอามันให้หมดสภาพไปเลย ลุยครับพี่ชายฝากเอาคืนให้พี่เพชรด้วยนะครับ #ข้อหาแอคเกินไป แก้งานให้พี่เพชรหน่อยครับ เห็นแล้วมันเขี้ยว คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าอยากชิมเหลือเกิน เอาให้เผ็ดร้อนเลยครับ อร่อยเหมือนเดิม คอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งสาเหตุที่ซุปเปอร์เล็กออกมาโพสต์เนี่ยนะ ก็เพราะว่ายูกิโยสะเนี่ยสามารถเอาชนะพี่เพชรทนงไปได้ค่ะ และตัวยูกิโยสะเองเนี่ยนะคะ ทุกคนก็เคยเรียกร้องหาซุปเปอร์เล็กตั้งแต่เขาเนี่ยเพิ่งต่อสู้ใน ONE ไฟต์แรก ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ไฟต์ที่เยอะเท่าไหร่นะคะ การเจอกับพี่เพชรทนงเนี่ยก็คือไฟต์ที่ 2 ค่ะ ยูกิโยสะเนี่ยพูดมาตลอดว่าเขาเนี่ยอยากจะแลกแข้งกับซุปเปอร์เล็กดูค่ะอยากรู้ว่าขาใครจะหักก่อนกันค่ะทุกคน ซึ่งซุปเปอร์เล็กเองเนี่ยก็รับรู้มาตลอดนะ และตอนนี้ดูเหมือนซุปเปอร์เล็กเองเนี่ยก็อยากจะปะทะกับยูกิโยสะจะเต็มที่แล้วเช่นกันค่ะ ยังไงก็มารอลุ้นกันค่ะทุกคนว่า ไฟต์ต่อไปของยูกิโยสะเนี่ยจะได้เจอใคร จะเป็นแฮกเกอร์ตี้หรือว่าซุปเปอร์เล็ก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทุกคนยูกิโยสะเนี่ยสามารถเอาชนะพี่เพชรทนงที่อยู่ใน ranking ลำดับที่ 3 ไปได้ใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนแฮกเกอร์ตี้เองเนี่ยก็เป็นแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งของรุ่นแบนตัมเวทอยู่ ส่วนด้านซุปเปอร์เล็กเองเนี่ยนะคะ ทุกคนก็อยู่ใน ranking ลำดับที่ 5 ก็มารอดูกันว่าทาง ONE เนี่ยจะประกบให้ยูกิโยสะเจอใคร แล้วทุกคนล่ะคะอยากเห็นยูกิโยสะเจอใครซุปเปอร์เล็กหรือว่าแฮกเกอร์ตี้คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ส่วนตัว PRIYA นะคะทุกคนก็อยากเห็นเจอซุปเปอร์เล็กเลยนะ อยากรู้ว่าจะสามารถไหวแข้งของ The Kicking Machine หรือเปล่า จะสามารถทนแข้งของซุปเปอร์เล็กได้ไหม ทุกคนว่ายังไง คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ